นกเป็นตัวงามครับผมนี่ครับตัวนี้เป็นกระหม่อมแก้วนะครับ นี่ครับ เสียนซอเต็มหน้าอกเลยครับผมเนี่ย ครับตัวนี้เป็นกระหม่อมแก้วครับ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกทุกท่านนะครับ ผม นกเขาใหญ่ไปลอยครับอาจารย์วันนี้ครับผม กับเห็ดปูพิเศษครับผม นะครับตอนรับลมหนาวนะครับผม นะครับ มีนกมาเปิดแบงค์นะครับ นกสวยๆนะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวไหนเป็นกระหม่อมแก้วเนาะตัวนั้นเนาะ มีอยู่กระหม่อมแก้ว นะครับ อาจารย์ไว้พนครับผม
สวัสดีครับ
ครับบริออกต่อแล้วครับฝนบางคนโอ้ มืด คักมาเนี่ย ครับกระเชียด โอ้ตอนรับลมหนาวนะครับผม ตัวละสองแดงนะครับผม แต่ว่ากัน เอาสามตัวก็จะหาแดงนี่แหละครับลดเนาะนะครับ เหมาเหมานะครับผม เบิ่งนั่นกันครับ มีตัวงามนะครับนกตัวงามครับผมนี่ครับตัวนี้เป็นกระหม่อมแก้วนะครับ
นะครับผม
นี่ครับ เสียนซอเต็มหน้าอกเลยครับผมเนี่ย ครับตัวนี้เป็นกระหม่อมแก้วครับ ครับผม นี่กระหม่อมแก้วเต็มหัวเลยตัวนี้ ตัวนี้เป็นนกเออหัวงูสิงตัวนี้ครับ เป็นข้องูสิงนะครับผม เรียกว่าหัวงูสิง <laughs> เป็นข้องูสิงครับข้อน้อยๆนะฮะ ตัวน้อยๆหลอดๆครับ นี่ครับ หางยาวดีตัวนี้ เป็นข้องูสิงนะครับ มีสามตัวครับวันนี้ครับผมนี่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับไผ่มักนกตัวใหญ่ๆนี่โอ้ย บอกว่าถึงตัวนี้ นี่ครับผม ตัวละสองแดงนะครับ ใส่นกชาตินะมาบ่
ซาดนะ
คน นี่
อ่าผู้มักผู้ซาด
นี่ชาตินะมีนี่เรียกนกก็ได้ตัวนี้นะ
นก
อ่า
มันร้อนๆเลยนะ
เอาขึ้นพะเนียดบ่ว่าเนี่ย
เนี่ยคนคนใหญ่
<laughs> ถอดขาใส่พะเนียด ขันเฉย แต่ว่าเป็นเสียงเสียงกลางเนาะ
เนี่ย
เชื่องเลยบอกเนี่ย ใส่ซ่านนะขันใส่เออพะเนียดนะขันเพิ่นเนี่ย
ตอนนี้รถร้อนเลย
ทุกรูปแบบหมอเนี่ย อุดนกพี่น้องไง ใส่ซ่านอีกตัวหนึ่งพุ่น บักขลุ่มจัดจัดใส่ซ่านไว้นะครับ แต่ว่าเจ็บขาแหละตอนนี้นะ ต้องก็ใส่กรงไว้แล้ว นี่ขลุ่มจัดจัดนี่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  ของแท้เลยนะกระหม่อมแก้วเนี่ยนะ เห็นบ่นะ แต่ว่ามันดีนหลายเนาะ ก็ได้ใส่ไอ้ผูกขาไว้นี่แล้วขลุ่มจัดเนี่ยเบิ่ง
อยู่ดีนี่
ไหนเร็วนี่ เบิ่งไม่น้องเนี่ย กระหม่อมแก้ว ห้องอูกๆเลยไหม กำลังทายขนแน่หนามันนะ
ทายคน
ตัวนี้แล้วเขาล่มจัดตัวมูเนี่ย ไฟหมักสายเขาล่มเนี่ยโอ้ย
เสียงเบิ่งฟังเสียง
เออ แต่มันนานขึ้นเลยนะ มันก็ขันอยู่แต่มันบกมันโบเล่งอะนะ
งามใช่ปะ
บักหงเนาะ งามนี่นกตัวนี้นี่นี่ตัวหนึ่งเนี่ยนี่นี่ นี่ เบิ่งหนามันดิเนี่ย
หัวเป็นหัว
เบิ่งสนามปีกไปเรื่องเนาะ ทียิบเลยบอกเนี่ย
งามครับผม
นี่ตัวนี้ เอาพี่น้องโทรมาสอบถามกันได้ครับผม มาลิงกิงกังสนองนองแงงมาหลวดเนี่ย บ่ได้ยากคุยกันได้ง่ายเนี่ยสิเอาแบบเมาๆหรือว่าสิแบบ
แบบไร
ทีละตัวหรือว่าไปได้คุยกันได้หมดเลยครับฝนตกอีกแล้ว ฝนตกมาแล้วครับ ทีมงานอาจารย์สายจวดมากันมาซองเบิ่งได้อยากได้อยู่ได้นี่เนาะ <laughs> มานั่งแย่งมึงนกจะสิเอาทำทีเลยเนี่ย เออ
อ่าไว้ค่ะแบบ เขาจ้าก็เอาแล้วเนาะ ได้มันเขา
เอาแล้วจะเอาเบอร์โทรไปให้พี่น้อง ตัวละสองใบแดง ถ้าเอาสามกับ หาแดงเนาะเอาโทรมาก่อน เอ่อโทรมาคุยกันก่อนง่ายๆหน่อยนะ ครับผมตัวงามเนี่ย
บอกม่วนถือใจ
อ่า
ใส่ที่ก็ได้
ไผบอกมวนๆถือใจกันก็ให้ฟรีก็ได้บ่ได้ยากพี่น้องเลย อ่ะ เอากันง่ายๆเลยแหละ ผมนึกว่าสิมักนกต่อก็ได้ผม <laughs> บ่ปล่อยที่นกต่อนะ <laughs> บ่ปล่อยนะ ก็เบิดปล่อยนกต่อเรียบร้อยเนาะ เบิดเครื่องมือเลยนี่ เนี่ยกระหม่อมแก้วมีสองตัวนะครับบางนี่คารมจะจัดนั้นบ่ขึ้นเนี่ย ขันอยู่แต่มันบ่มันบ่จัดนะนะมันบ่ขึ้นแบบ มันสิทาเป็นสองปีอยู่ติ